อ่าสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนนะครับผมมื้อนี้อยู่กับตั๊กกี้เซียนกุ้งนะครับผมพี่น้องหลังจากนะครับบ่ได้พ้อกันดนนะครับพี่น้องครับอ่าก็คือว่าครับจากคลิปที่แล้วก็เป็นคลิปอำลาหมายอยู่บ้านนะครับก็เนื่องจากว่าเซียนกุ้งได้เข้ามาเรียนมหาลัยนะครับเข้าศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษานะครับหรือว่าระดับชั้นปีนั่นเองนะครับก็เซียนกุ้งนะครับก็สิมาบอกพี่บอกน้องนะครับว่ามื้อนี้ได้อยู่คณะใดได้เรียนอยู่มหาลัยใดจังหวัดใดนะพี่น้องโอเคครับเซียนกุ้งนะครับตั๊กกี้เซียนกุ้งนี่สอบติดอ่าคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับตอนนี้ก็ย้ายเข้ามาเรียนชั้นปีที่หนึ่งนะครับย้ายเข้ามาได้สามอาทิตย์แล้วสอง สองอาทิตย์สิสามอาทิตย์แล้วนะครับพี่น้องกะตอนนี้ก็อยู่ในช่วงปรับตัวอยู่นะครับกะเรามาจากบ้านนอกเนาะเราอยู่บ้านนอกมาก่อนแล้วเราเข้ามาอยู่ในเมืองการกินอยู่การอาศัยจั่งใดก็ต้องพยายามปรับตัวให้เข้ากันนะครับพี่น้องก็แตกต่างกันหลายอยู่ครับระหว่างบ้านเรากับในเมืองก็เราก็บ่ได้ใส่กุ้งมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับก็เนื่องว่าไอ้สภาพมันยังบ่ทันได้คงที่เนาะพี่น้องเนาะเราย้ายเข้ามาใหม่เราก็บ่ทันได้ไปหาหมายนะครับมื้อนี้ก็มารายงานพี่รายงานน้องนะครับก็ถือว่าจังหวัดขอนแก่นก็ยังอยู่ในภาคอีสานเรานะครับผมซึ่งบ้านเกิดภูมิลำเนาของเซียนกุ้งอยู่จั่งที่จังหวัดร้อยเอ็ดก็ระยะระยะทางก็ห่างกันร้อยยี่สิบกิโลนะครับการการเดินทางมานี่นะครับใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงก็เข้ามาถึงอ่ามหาลัยหรือว่าหอพักของเรานะครับพี่น้องก็จั่งใดนะครับพี่น้องก็ฝากพี่ฝากน้องนะครับติดตามกันคือเก่านะครับเดี๋ยวคลิปหน้าสิพาพี่พาน้องนะครับไปหาไอ้หมายเพื่อที่สิเราสิไปดักกุ้งนะครับผมช่วงนี้ก็เข้าเข้ามหาลัยมาใหม่นะครับก็มีกิจกงกิจกรรมหลายแหน่ล่ะครับพี่น้องก็บ่ค่อยว่างบ่ค่อยได้ลงคลิปเท่าใดนะครับก็หวังว่าพี่น้องนะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมมื้อนี้ครับที่ยังบ่ถิ้มกันไปไสนะครับเนาะก็ยังอยู่นำกันตลอดไปนะครับพี่น้องเราสิสนับสนุนกันตลอดไปครับอ่าอันนี้ก็เป็นชุดนักศึกษานะครับมื้อนี้เรียนมาเราก็บ่ทันได้ถอดครับก็เลยมาถ่ายคลิปให้ให้พี่ให้น้องเราได้รับได้ได้รับได้รู้กันว่ามันเป็นจั่งใดน้อตั๊กกี้เซียนกุ้งคือเงียบแท้น้อช่วงนี้อันนี้ก็เป็นตามหาลัยครับพี่น้องอ่าช่วงนี้ก็ยามมื้อแลงนะครับผมกลับมาจากเรียนเดี๋ยวมื้อหน้ามื้อหยุดเดี๋ยวสิพาพี่พาน้องออกไปหาหมายนะครับหม้องเราสิใส่กุ้งอุปกงอุปกรณ์ก็บ่ยากดอกครับหาซื้อเห็นขี่กายมื้อนั้นเห็นเขาเจ้าห้อยขายอยู่มุ้งดักกุ้งครับสำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมติดตามรับชมนะครับผมก็อย่าฟ้าวถิ้มกันไปไสนะครับพี่น้องก็อยู่นำกันตลอดไปล่ะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ยังอยู่เป็นสมาชิกครอบครัวเซียนกุ้งมาจนถึงตอนตอนนี้นะครับผมก็เซียนกุ้งก็สิพยายามทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับพี่น้องมาที่นี่ก็ก็สิอาจจะบ่สม่ำเสมอแหน่นะครับเนื่องจากว่ามันก็มีเรียนเนาะในระดับอุดมศึกษามันก็จะต่างจากมัธยมบ้านเรานะครับซึ่ง ระดับมัธยมนี่มันคือมันกลับบ้านซุมื้อนะครับ แล้วมันก็ว่างยามแลงว่างเสาร์อาทิตย์ แต่ในระดับอุดมศึกษานี่คือมันสิมีเรียนยามดึกนำจั่งซี้นะครับพี่น้อง เรียนยามดึกยามค่ำ เรียนบ่ายเรียนเช้ามันบ่ตรงกันจักเที่ย ห่าลางเที่ยก็มีเรียนวันเสาร์ เสาร์อาทิตย์เราก็อาจจะบ่ได้กลับบ้านเนื่องจากระยะทางมันไกลนะครับพี่น้อง อ่า จั่งใดก็ฝากพี่ฝากน้องนะครับ อยู่นำกันก่อนนะครับ ติดตามกันไปเรื่อยเรื่อยครับพี่น้อง เดี๋ยวสิเฮ็ดคลิปออกมาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้รับชมกันอีกนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขอตัวลาพี่ลาน้องไปเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ บ๊ายบาย